มาเช็คดวงชะตาของชาวราศีพฤษภกันค่ะ มาดูกันที่ใบแรกนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ 3 ดาบค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ คิงถือดาบค่ะ 4 ดาบค่ะ 9 ดาบค่ะ คิงถือถ้วยค่ะ 4 เหรียญค่ะ The High Priestess ค่ะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ จากที่สังเกตนะคะไพ่ดาบเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย หรือว่าเรียกว่าได้ว่าเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างมีอุปสรรคมากทีเดียวค่ะ มาดูดวงโดยรวมนะคะ เรื่องความรักค่ะ คนโสดค่ะ มีคนเข้ามาเรียกว่าเสน่ห์แรง แต่จะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ คนมีคู่ค่ะ มีช่วงบรรยากาศที่โรแมนติกร่วมกัน มีโอกาสพิเศษเรียกได้ว่าหวานกันเลยทีเดียวค่ะ การเงินนะคะมีปัญหาติดขัดและขาดมือค่ะ การงานนะคะมีอุปสรรคนะคะมากเลยค่ะ ไม่ราบรื่นเลยค่ะ มาเจาะลึกดวงชะตาของแต่ละใบกันค่ะ เริ่มต้นด้วยที่ใบแรกนะคะ ตำแหน่งตนุค่ะ ต้องมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางเร็วๆนี้นะคะ ถัดมาค่ะ กระดุมพระค่ะ คือเรียกว่า3ดาบนะคะ ระวังเรื่องถูกหลอกนะคะ ถูกโกงหรือเบี้ยวเงินหรือยืมแล้วก็ไม่คืนค่ะ ถัดมาค่ะที่สหัสชาญนะคะ ต้องปรับอารมณ์ เปิดใจรับฟังเหตุผล เปิดใจฟังคนอื่นให้มากๆค่ะ ถัดมาค่ะ ตำแหน่งพันธุนะคะ มีเกณฑ์จะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะคะ อาจจะสูญเสียไปจำนวนน้อยหรือถึงเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ถัดมานะคะ ตำแหน่งปุตตะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากจะเริ่มธุรกิจหรืออะไรใหม่ๆ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ควรหยุดดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ยังไม่เหมาะที่จะเริ่มลงมือทำหรือคิดไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ คิดได้นะคะ แต่ยังไม่เหมาะที่จะลงมือทำค่ะ ถัดมานะคะ ตำแหน่งอริค่ะ ค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะ แล้วก็วิตกกังวลนะคะ ค่อนข้างท้อแท้นะคะ เหนื่อยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยที่อยากจะทำอะไรสักเท่าไหร่ หรือไม่เหมาะกับการทำอะไรเลยนะคะ ถ้าให้ดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะ ถัดมาค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตำแหน่งปัตตนิค่ะ คนที่เข้ามาเป็นคนที่อายุเยอะหน่อยนะคะ แต่มีคนเข้ามาหานะคะ คนมีคู่นะคะ อาจจะต้องมีคนอิจฉาตาร้อนนะคะ ได้มีโอกาส พิเศษหรือบรรยากาศโรแมนติกร่วมกับคนรักของเรานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ที่ตำแหน่งมรณะสุขภาพนะคะ ค่อนข้างที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพ แต่โดยรวมนะคะยังไม่มีปัญหาสุขภาพค่ะ ถัดมานะคะ หรือหายพิเศษตำแหน่งสุภะนะคะ มีโอกาสต้องควรต้องรอโอกาสหรือจังหวะเหมาะๆนะคะ ยังคงต้องรอไปก่อนต้องใจเย็นๆเนาะ ถัดมานะคะ ที่ ตำแหน่งกรรมะค่ะ หน้าที่การงานนะคะ จะมีคนอุปถัมภ์ค่ะ แต่เรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ ยังคงสับสน แต่เชื่อว่ารอเวลาค่ะ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะ นะคะคร่าวๆดวงโดยรวมนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ